จริงหรือเปล่า ห้ามนอนตะแคงอ่านหนังสือ เพราะจะทำให้สายตาเอียง การดูมือถือในที่มืดทำให้สายตาเสียได้จริงหรือ จริงไหมที่ตากระตุกเป็นเรื่องของโชคลาง ร่างกายไม่ได้ผิดปกติ ดวงตาเนี่ยเป็นหน้าต่างของหัวใจนะครับ แต่ว่ายังมีสารพัดความเชื่อเลยครับที่ยังมีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับดวงตากันอยู่ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าความเชื่อไหนถูก ความเชื่อไหนผิดครับ เรามาดูความเชื่อแรกกันนะครับโอ้นอนตะแคงอ่านหนังสือเนี่ยไม่ควรจะทำเพราะจะทำให้สายตาเอียงจริงหรือเปล่า อันนี้ไม่จริงนะครับ สายตาเอียงเนี่ยมันจะเกิดจากความผิดปกติของระบบรวมแสง และก็ระบบการหักเหแสงในลูกตาของเรานะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับอวัยวะ2ส่วน ก็คือเลนตาแล้วก็กระจกตานะครับ หากว่าเลนตากับกระจกตาของเราเนี่ยมีความปกติดีนะครับ ไม่ว่าจะนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวายังไงก็ตามนะครับ ก็จะไม่ทำให้เกิดสายตาเอียงขึ้นครับ เรามาดูความเชื่อต่อมากันนะครับ การดูหน้าจอมือถือในที่มืดทำให้สายตาเสียจริงหรือเปล่า อันนี้เนี่ยมีความจริงนะครับ แต่ว่าไม่ 100% ทำไมถึงว่าไม่ 100% เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าการดูหน้าจอมือถือเป็นเวลานานๆเนี่ยจะมีผลเสียอะไรกับดวงตาหรือเปล่าคำแนะนำก็คือจริงๆแล้วเราควรจะปรับความสว่างของหน้าจอเนี่ยให้มีความพอเหมาะพอควรไม่สว่างไปแล้วก็ไม่มืดเกินไป เพราะว่าหากว่าสว่างหรือว่ามืดเกินไปเนี่ยสายตาเราเนี่ยก็จะล้าง่ายนะครับก็จะทำให้มีอาการปวดตาเคืองตาแสบตาได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าไม่มีอันตรายเลยก็คงไม่ใช่ แต่ว่าอันตรายเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ถึงขนาดว่าเป็นตาบอด หรือว่ามีอันตรายแบบรุนแรงกับตาครับเรามาดูความเชื่อสุดท้ายกันนะครับตากระตุกเป็นเรื่องของโชคลาง ร่างกายไม่ได้ผิดปกติจริงหรือเปล่า อันนี้ไม่จริงนะครับ อาการตากระตุกเนี่ยมันบ่งบอกถึงโรคบางอย่างในตาได้นะครับ สาเหตุที่สำคัญนะฮะที่ทำให้ตากระตุกได้เนี่ยก็อย่างเช่น เรื่องของการอดนอนนะครับ ความเครียดที่มันสะสมเป็นเวลานานๆนะครับ หรือว่ามีตาแห้งนะครับ รวมไปถึงโรคที่อันตรายกว่านั้น อย่างเช่น ความผิดปกติในระบบประสาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากมีตากระตุกบ่อยๆเนี่ยนะครับ ไม่ต้องรอให้ขวาร้ายซ้ายดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างไหนก็ตามเนี่ยก็ควรไปพบจักษุแพทย์ครับทีนี้เราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับที่จะถนอมดวงตาของเราเอาไว้นะครับ ข้อหนึ่งเลยก็คือว่าเราเนี่ยพยายามที่จะใช้สายตาโดยที่ไม่ใช้ overuse เกินไปนะครับ พยายามที่จะพักสายตาเป็นระยะนะครับ ประมาณสัก 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เราก็ควรจะพักสายตาสัก 10 นาที อย่างที่ 2 เลยเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเราใช้แท็บเล็ตหรือว่าหน้าจอมือถือกันเยอะเลยนะครับ หน้าจอเหล่านี้เนี่ยเราต้องพยายามปรับแสงสว่างเนี่ยนะครับ ให้มันไม่สว่างเกินไปแล้วก็ไม่มืดเกินไป ไม่งั้นเนี่ยสายตาเราก็จะล้าได้ง่าย ข้อที่3เนี่ยนะครับ ต้องหลีกเลี่ยงแสง UV จากแดด เช่นเราอาจจะใส่แว่นกันแดดก็ได้นะครับ หรือว่ากางร่มที่มันมีกรอง UV ซึ่งอาจจะช่วยลดโอกาสในการเกิดต้อเนื้อต้อลมนะครับ ต้อกระจก รวมถึงจอประสาทตาเสื่อมได้ด้วย ข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือถ้าเรามีอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปเนี่ยอยากเชิญชวนนะครับให้ไปพบจักษุแพทย์เพื่อประเมินเบื้องต้นว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคตาอะไรหรือเปล่า ตรวจตั้งแต่แรกๆเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะป้องกันโรคตาได้หลาย ๆ โรคเลยครับด้วยข้อปฏิบัติง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถดูแลดวงตาของเราเนี่ยครับให้อยู่คู่กับเราไปได้นานๆเลยครับ